สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านป้ากบสามแซ่บนะฮะสาขาหนองบัวลำภูนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอุดรธานีสักเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ถึง 100 กิโลเมตรนะฮะ นี่ฮะวันนี้ผมจะมาชิมไอ้นี่ เดี๋ยวช่วงนี้ป้ากบยังไม่มานะ ผมจะมาชิมไอ้นี่เขาเรียกว่าส้มตำนะที่น้องป๊อปปี้เคยขายมาก่อนนะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีจ้าน้องป๊อปปี้
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นมือยำของทางร้านเลยนะยำทั้งยำป้ากบสามแซ่บทั้งยำทั้งส้มตำด้วยนะแกทำทุกอย่างเลยที่ร้านนะฮะ นี่อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
ตำทะเลค่ะ
ตำทะเลนะครับ เรามาดูกันที่ตำทะเลจะแซ่บแค่ไหนน่ากินแค่ไหนเนาะ นี่เป็นสูตรพริกสดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อตำพริกไปเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เครื่องปรุงก็อยู่ด้านนี้นะ ตำแล้วตำแล้วกองแกงกองแกงกองแกง นี่ แซ่บๆเด้อแซ่บ
นัวรับรอง
ๆรับรองนัวอยู่แล้วร้านนี้ร้านดั้งเดิมเขาเคยมีชื่อนะชื่อร้านเลยนะ
ชื่อร้านตำยำมาเดือค่ะ
ตำยำมาเด้อนะครับสำหรับคนที่อยู่
อร่อยมาก
หนองบัวลำพูน่าจะทราบดีนะฮะ ตำยำมาเด้อนะฮะเปิดขาย
ใช่ค่ะ
มาก่อนยำป้ากบสามแซ่บนะทีนี้เขาก็เอาแฟรนไชส์ของป้ากบมาลงเพิ่มนะฮะก็ กลายเป็นร้านสองร้านเลยนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นชื่อร้านยำป้ากบอย่างเดียวนะยำป้ากบสามแซ่บนะ
หอม หอม
นี่ครับ นี่อันนี้เป็นตำทะเลนะ
เอาสดนะคะ
สดสดมีปูม้ามีอะไรบ้างไหนดิ กุ้งสด หอยแครงปูม้าใช่ไหมนี่ ปูม้าหนีบตรงนี้เลยทำตรงนี้เลยโอ้ไม่ต้องเยอะนะเอาแค่พอเดี๋ยวขาดทุน <laughs> อันนี้เราจะประเดิมให้ก่อนนะนี่ครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวโอ้ตัวแช่โซดาเหมือนประกบเลยแต่มันก็เคยดูคลิปมาใช่ไหม
ทำเหมือนกัน ใช่ค่ะทำเหมือนกันเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็รอ
อ๋อก็ดูคลิปมาเขาเห็น อ๋อเตรียมความพร้อมไว้แล้วสักครู่เดี๋ยวประกบจะมานะอันนี้ชิงเปิดร้านซะก่อนเนาะนะครับ เนื่องจากว่าความฟิตของทางทีมงานนะอยากเปิดขายมากนะนี่ โอ้ อันนี้ปูอะไรเนี่ยปูตัวผู้นะ นี่ปูตัวผู้นะสวยน่ากินมากสด ตัดแขนตัดขาตัดเล็บให้เรียบร้อย นี่ตัดให้เรียบร้อยเลย โอ้มันจะมีน้ำด้วยเนาะ เราก็ตัดออกนะฮะอันนี้กระดองพี่ไม่เอาก็ได้ไม่ใส่กระดองมันใส่แต่เนื้อ แล้วก็เรามาล้างโซดาอีกทีนึงค่ะดูนะ ป๊าบนี่ล้างโซดาโอ้ยสะอาดเลย แล้วถ่ายเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆนี่แบบนี้ นี่น่ากินน่ากิน ป๊าบ นี่เตรียมเราไปใส่ เราไปใส่ครก อ้าวนี่มาแล้ว กองแกงกองแกงกองแกงโอ้โหสีสัน อันนี้เป็นเผ็ดประมาณไหนกลาง
เผ็ดกลางค่ะ
เผ็ดกลางนะฮะ อุ้ยสีสันสวยมาก
นี่เสร็จแล้ว
นี่เหรอเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ทำไมเสร็จเร็วจังอะคะ ฮะมันแซ่บเลยเหรอ
<laughs> แซ่บมันแซ่บ
นี่อะแซ่บเลยเนาะ
ไม่ต้องปรุงมากมาย
ไม่ต้องปรุงมากมายเนาะ
ค่ะ
เป็นสูตรมะนาวสดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ว้าวโอเคนะฮะ
ขอจานหน่อยค่ะ
ขอจานหน่อย
นี่นะคะ
นี่โอ้ สีสันดูสิ คนอีสานนี่เขามีพรสวรรค์นะในการทำ
<laughs>
พวกส้มตำอยู่แล้วนะ
เรื่องส้มตำ
คือเกิดมานี่ก็ตำเป็นเลยนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
ใช
นอก่จากคนขี้เกียจเท่านั้นนะที่ตำไม่เป็นนะ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นอยู่แล้วเนาะเนี่ย
อยู่กับปลาร้ามาตั้งแต่เกิด
ก็พ่อแม่พากินมาก่อนเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดูดิ น่ากินมากอ่ะเอ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน นี่มาเอามา นี่มาแล้วมาแล้ว นั่งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อน มาตั้งก่อนมาตั้งก่อน โอ้น่ากินนะน่ากินมาก แล้วก็จานแบ่งมา เป็นตาแซ่บแท้หนอ เป็นตาแซ่บแท้หนอ ยำหมูยอ เดี๋ยวลองไปดูยำหมูยอกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูน้องป๊อปปี้นะครับยำนะฮะนี่ยำก่อนที่ประกบจะสอนด้วยซ้ำไปนะครับแต่เขาบอกคร่าวๆแล้วว่าให้ใส่อะไรบ้างนะ วิธีการใส่เครื่องปรุงต่างๆบอกไปหมดแล้วเนี่ยฮะมาใส่พริกเข้าไป ใส่ผงฟูเข้าไปโอ้นี่ครับ น้ำตาล นี่ไม่ต้องหวานมากนั่นแหละ น้ำปลามะนาวก็อยู่ด้านนี้นะ คืออันนั้นอะไร
น้ำปลา
ปลาร้านิดนึงปลาร้านิดเดียวพอ จ้าโอเคนั่นแล้วก็
มะนาว
มะนาวใส่เข้าไปเลยป้าบโอ้โหช่ำๆน้ำเยอะมาก อันนี้เป็นหมูยอ
เอามะนาวอันนั้นมาให้หน่อยค่ะในตู้ค่ะออกมาเลย
คนหน่อยคนหน่อยคนหน่อย มะนาวซีกมาด้วยนี่คนแล้วนี่สูตร ประกบสูตรประกบเราต้องบีบมะนาวใส่ก่อนนะ หนึ่งซีกนะฮะ นี่แบบนี้เลยหนึ่งหรือสองก็ได้ ชิมน้ำยำ
โจชิมดูก่อน
มาผมชิมมา ปลาร้านิดนึงปลาร้า
อะไรนิดนึง
นิดนึง มันขาดนัว โอเค
ป๊อปปี้ลองชิม
ป๊อปปี้ชิมของตัวเองดิ เขาชอบไหมรสชาตินี้ชอบไหม
ชิมเยอะๆจะได้รู้อีกที
ขาดอะไรเอาตามป๊อปปี้ดีกว่า
ขาดอะไรเอ่ยขาดหวานไหม
ขาดนัวใช่ไหม
ใช่
ขาดนัวก็ใส่ไปอ่ะป๊อปปี้จัดเลยอ่ะ
ขาดนัวใส่อีก สวัสดีครับลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่ ของเราเอาหมูยอใช่ไหม
ค่ะ
หมูยอ
หมูยอหมูยอเท่าไหร่60
ค่ะ
น่าจะ60
ได้แล้วได้แล้วนี่ครับน่ากิน
อืม
ว้าว
จัดจานค่ะ
จัดจานเลยจ้าทีมงาน
น้ำล้นแน่
ก็ร้านนี้ก็ต้องน้ำยำแกงส้มนะฮะร้านป้ากบสามแซ่บในสูตรนี้เลยนะครับ ทางปปีเขาดูในคลิปมานานมากเลยนะฮะเขาเริ่มมาเปิดร้านนะ
ค่ะ ขอบใจมากเลย
ๆนี่ก็มีตู้แช่อย่างดีเลยนะกันแมลงกันแมลงวัน่
ดีใจมาก นี
แล้วชื่อเจ๊อะไรนะ
เจ๊น้อง
เจ๊น้อง
เจ๊น้องค่ะ
เจ๊น้องสวัสดีครับ
เจ๊น้องสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าอยู่ต่างประเทศแล้วครับเพิ่งกลับมา
Good afternoon.
<laughs> Good afternoon.
How are you?
How are you How you How you
I'm fine.
How old are you?
<laughs> โอ้ย
เอาไปกันใหญ่เลย
How you ค่ะ How ขี้แตกขี้แตนเลยค่ะ
That's not to us.
นี
นี่
่
<laughs> โอ้ยเนาะประเทศอะไรนะฮะอยู่ประเทศอะไรครับ
สวิตเซอร์แลนด์ค่
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นะอ๋อจัดผักเรียบร้อย
ะ
นี่น้องป๊อปปี้ อีกคนนึงชื่ออะไรอีคิวซัง
พี่ซาง
เทเลยเทเลย
โอ้ยคนละเพลงกันนะยิบเล่นโดเรมอน
ดำเลยดำเลยนี่ ดำเลย นี่แบบนี้
อู้60 บาท
80หรือเปล่า
80หรือ60
ไม่แน่ใจราคาเยอะเยอะ
มันเยอะมากเลยเดี๋ยวไปดูราคาเนาะโอ้หนึ่งกะละมังจริงๆอ่ะพี่โจถ่ายรูปหน่อย
นี่ อ๋อน่ากินนะ
ภาพประวัติศาสตร์ครับยำจานแรกนี่
น่ากินนะฮะ
ใกล้ถ่ายใกล้
ตำทะเล
ไม่เอาเผ็ดไหม
เอาเผ็ดพอดีค่ะ
ขอจานแบ่งหน่อยเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าส้มตำทะเล
เบาไฟลงหน่อยนะ มันเดือดมากแล้ว
ส้มตำทะเล
อันนี้พี่โจสั่งเป็นอะไรมามั่ง
มีส้มตำทะเลแล้วก็ยำหมูยอครับ
ยำหมูยอ
ใช่
เราชิมกันเนาะ
ใช่
อันนี้ตามให้ลูกค้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
100ค่ะ
อันนี้สั่งเป็นอะไร
อันนี้ทำให้ลูกค้ายัง
เชื่อมครับ น้องป๊อปปี้เริ่มหนุกละเริ่มหนุกละ แต่วันหลังใส่ต้องหาอะไรมาต่อแล้วนะมันจะเมื่อยเนาะ
ใช่
ถ้าลูกค้าเยอะๆ นี่ครับเราอยู่ตรงหน้าศาลเจ้าพอดีนะครับตรงนี้หน้าศาลเจ้า
ตอนไหนคะ 5 โมงก็ได้
กุ้งสดแซลมอน
เพิ่มนัวอีกหน่อยนึง 7 ตัวค่ะ
ครับ
มีแซลมอนด้วยนะเอาก็แซลมอนมาให้ด้วย
แซลมอนด้วยกล่องหนึ่ง
แซลมอนค่ะ
มาแล้วน้องอีคิว ลงไปโอ้โหชิ้นเบ้อเร่อนะพี่โจเนาะ
อืม
โอ้แซลมอนที่นี่เขาได้ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ใส่กล่องใส่กล่อง